สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับ เอาละครับ ในวันนี้ครับ มีกิจกรรม ทั้งหมดนะครับ ในสัปดาห์นี้แค่ สาม กิจกรรมเท่านั้นนะครับ กิจกรรมแรก นั้นก็คือรางวัลเช็คชื่อ นะครับ นะเขามีรางวัลเช็คชื่อมาแต่ว่า มันยังไม่ได้เริ่มในวันนี้นะครับ รางวัลเช็คชื่อเนี่ยที่เป็นเช็คชื่อทั่วไปของเราอะเนาะจะถูกเริ่มในวันพรุ่งนี้นะครับ มีรางวัลเช็คชื่อสุดพิเศษนะครับ ก็คือน่าจะตัวนี้นะครับ รางวัลเช็คชื่อสุดพิเศษในวันพรุ่งนี้นะ แล้วก็รางวัลเช็คชื่อ ปกตินะครับของทุกๆเดือนนะฮะของทุกๆเดือนก็จะเริ่มในวันพรุ่งนี้ ส่วนกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมให้เราทำนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม เชื่อมต่อ นะครับ เรียกว่าเหรียญตาทองคำเจทีน่านะครับ เป็นเหรียญตาทองคำเจทีน่าซึ่ง เรา แค่ต้องพูดว่าแค่เรา on นะครับ แค่เรา on สามสิบนาทีนะครับ จนถึง เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบนาที นั่นก็คือประมาณสองชั่วโมงป่ะ ใช่ไหมหก หก สอง สิบสองนะครับ เออ สองชั่วโมงนะครับ ล็อกอินสองชั่วโมงจะได้ไอเทมที่เรียกว่าเหรียญตาทองคำเจทีน่า ซึ่งจะมี เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าเจทีน่าอยู่ในเมืองนะครับ โดยเราเนี่ยเอาเหรียญตาทองคำสิบอันไปแลกจะได้กล่องรีบระยับชากาทูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อสู้หรือชีวิตนะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ากิจกรรมจะหมดในวันที่ยี่สิบสาม กุมภานะ วันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งเราจะได้เหรียญตาเนี่ยอยู่ประมาณสี่อันนะ เราได้เหรียญตาอยู่ประมาณสี่อัน ฉะนั้น อ่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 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 สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เราจะได้เหรียญตาอยู่ประมาณยี่สิบแปดอันนะครับ โดยประมาณนะ ถ้าผม ถ้าผมคูณไม่ผิดนะครับ เราได้อยู่ประมาณยี่สิบแปดอัน ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถแลก ชาคาทูต่อสู้ หรือชาคาทูชีวิต นะครับ ได้อย่างละหนึ่งกล่อง หรือเราจะแลกอย่างใดอย่างหนึ่ง สองกล่องเลยก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันแลกได้ซ้ำหรือเปล่า ถ้ามันแลกได้ซ้ำก็จะดีมากเนาะ เผื่อบางคนไม่ได้อยากได้ชีวิตอย่างเงี้ย อยากได้ต่อสู้ หรือบางคนไม่อยากได้ต่อสู้อยากได้ชีวิต ก็จะได้เอาอันใดอันหนึ่งไปเลยนะครับ อ่ะ ผมไม่ได้เปิดภาพให้ดูเนาะ แค่ฟังน่าจะพอนะครับ เพราะมันจะอยู่ในตัว Y ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะมาในวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับ คือพูดง่ายๆกิจกรรมมาวันพรุ่งนี้หมดเลยนะ มาวันพรุ่งนี้เลย ส่วนวันนี้นะครับ กิจกรรมที่มานั่นคือกิจกรรมลุ้นโชคนะครับ กิจกรรมลุ้นโชคที่มาตอนนี้นะ ซึ่งหลายคนก็ บ่นกันมากมายนะครับ หลายคนก็บ่นกันมากมายเพราะมันได้ยากมากครับ มันได้ยากมาก ซึ่งผมก็ได้สุ่มไปเรียบร้อยแล้วกับตัวของ Dark Knight ซึ่ง live stream มาตอนเช้านะครับ live stream ไปตอนเช้า คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วว่าสุ่มไปก็เกลือนะครับ กลุ่มไปก็ได้เกลือแล้ว ไม่ได้ของมา แต่ของมันโดน มีคนได้ไปแล้วนะครับหนึ่งก็คือตอนนี้มีกล่องเลือกรับอาวุธดวงดาวรัตติกาลนะครับ อันนี้มีคนได้ไปแล้วสองก็คือหินคาพาร์ห้าพันอันมีคนได้ไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีสิบห้าอันตอนนี้มันเหลือสิบสี่เนาะก็มีคนได้ไปแล้วสร้อยทุนกาด อ่าสร้อยทุนกาดไอวีก็มีคนได้ไปแล้วนะครับ กับตัวนี้หัวใจกามอสมีคนได้ไปแล้วนะครับ มีคนได้ไปแล้ว แล้วก็ใบแลกเปลี่ยนทักษะค่าประสบการณ์นะครับ ใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ต่อสู้และทักษะ หนึ่งใบครับอ่าอย่างละหนึ่งใบออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าเหลือเก้าสิบเก้าจากหนึ่งร้อยเนาะก็มีคนได้นะครับ มีคนสุ่มได้ไป ทีนี้นะครับสำหรับคนที่เฮ้ยยังเก็บอยู่นะครับ ก็ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงคุณจะได้ไอเทมตัวนี้มากล่องบรรจุความรักนะครับ แล้วก็จะมาในรูปแบบว่าให้รับรางวัลเนาะมีในตอนนั้นก็ว่ากันไป วิธีจะดูว่าเฮ้ยตอนนี้เราเหลืออีกกี่ชิ้นนะ ให้คุณผู้ชมกดไปที่กิจกรรมนะครับ มันจะบอกว่าตอนนี้เหลืออีกกี่ชิ้นที่คุณผู้ชม รอรับอยู่นะ อย่างอันนี้ก็เหลืออีกสามนะครับ ก็ตีง่ายเหลือสามชั่วโมงนะที่ผมยังต้องล็อกเอ่อยังต้อง login อยู่นะครับ ภายในสามชั่วโมง เมื่อครบสามชั่วโมงผมก็จะได้สิบอันในวันนี้นะครับสิบอันในวันนี้ ทีนี้เมื่อเรารับมาแล้วนะครับ เมื่อเรารับมาแล้วเนาะ สมมุติว่าคุณได้มาแล้วสิบอัน อันนี้อันนี้สมมุติให้ดูนะครับ สมมุติคุณได้มาแล้วสิบอันนะครับ คุณผู้ชมก็ กด คุณจะเห็นรูปหัวใจตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นรูปหัวใจตรงนี้เนาะ คุณผู้ชมก็กดไปที่รูปหัวใจนะ จะเข้าสู่หน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าเออมีกล่องอยู่เท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณได้กล่องบรรจุความรักนะครับ อย่าไปคุยกับลาล่านะ อย่าเพิ่งไปคุยกับลาล่านะครับ เพราะถ้าไปคุยกับลาล่า ลาล่าจะมีไอเทมตัวหนึ่งนะครับ คือเป็นคำสั่งเนาะ สามารถแลกเปลี่ยนกล่องนี้เป็นกล่องนี้ได้เลย นะ เออ แลกเปลี่ยนกล่องนี้เป็นกล่องช็อกโกแลตแสนหวานได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งไปนะ พยายามเก็บไอตัวนี้ให้เยอะที่สุดก่อน เก็บให้ได้มากที่สุดแล้วมาสุ่มดูก่อนนะครับ เมื่อเราสุ่มนะครับ เมื่อเราสุ่มลุ้นโชคเนาะ เมื่อเราสุ่มลุ้นโชคนะครับ เอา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 เมื่อเราสุ่มลุ้นโชคนะครับ เราจะ ถ้าสมมุติไม่ได้นะครับ มันจะสุ่มให้เลยนะ ถ้าไม่ได้ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนจากไอ้เจ้ากล่องนี้นะครับ กลายเป็นกล่องนี้ให้ทันที นะครับ เปลี่ยนให้เองเนาะ เปลี่ยนให้เองนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องแบบว่า ต้องลุ้นอะไรยังไง ไม่ไม่ต้องลุ้นอะไรขนาดนั้นกดปุ๊บ มันกด enter คือจบเลยครับ กดยืนยันปุ๊บคือขึ้นมาได้เลยนะ มันจะเห็นเลยว่าได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าได้ก็คือได้ของไอเทมชิ้นนั้นมาเลยนะครับ ของจะเข้าตัวเลยนะฮะ ของจะเข้าตัวเลย แต่ถ้าไม่ได้นะครับ สมมุติถ้าเปิดแล้วไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นไอเทมนี้แล้วเข้าตัวเลยนะฮะ ทีนี้เมื่อเราได้ไอเทมนี้มานะครับ ไอเทมช็อกโกแลตแสนหวานมา ผมแนะนำนะครับ ถ้าสมมุติว่าใน ไอ ดี ของคุณนะ เพื่อกันพลาดนะครับ เพื่อกันพลาด สมมุติคุณมีไอช็อกโกแลตแสนหวาน กับอันนี้อยู่ในตัวพร้อมกันนะครับ แล้วไปคุยกับลาล่า ผมแนะนำว่าให้เอาไอเทมตัวนี้ไปเก็บนะครับ เก็บใส่คลังไว้เนาะ เก็บใส่คลังไว้ หรือใส่คลัง เอาตัวนี้ใส่คลังไว้นะครับ แล้วให้ตัวละครอื่นเป็นผู้เก็บนะครับ เป็นผู้หยิบใส่ตัวมา แล้วให้ตัวละครนั้นไปคุยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นนะมันมีโอกาสที่คุณจะพลาดนะครับ แล้วกดไอ้กล่องบรรจุความรักเนี่ยแลกเป็นไอเทมตัวนี้นะ เออบางทีมันพลาดไง มันพลาดแล้วคุณไม่เข้าใจอย่างเงี้ย แล้วกดแลกไปมันไม่คุ้มนะครับ มันเสียดายเนาะ อย่างน้อยมาสุ่มดูก่อน ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงนะ เออ ได้ไม่ได้เดี๋ยวอีกเรื่องนึง ขอให้ไปได้สุ่มก่อนนะครับ ก็เท่าที่ดูเนาะ ก็น่าจะออกยากเหมือนกันนะครับ ออกยากพอสมควรเลยแหละ ใช้คำว่าออกยากพอสมควรเลย ไม่ใช่แบบว่า เอ่อ สุ่มได้ง่ายๆนะครับ ต้องดวงดีในระดับที่มีโอกาสถูกหวยอะ ว่าง่ายๆนะครับ เออ ดวงดีมีโอกาสถูกหวยกันเลยทีเดียว <laughs> อ่า ต้องพูดกันอย่างนี้เลย มันได้ยากจริงครับ มันได้ยากจริงนะ โอเคครับ ยังไงก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ใครที่อยากจะ เอ่อ โคลนของนะครับ ก็หมด หมดสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าโคลนของหมดไปในเมื่อวานเรียบร้อยนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่กดเข้ามาดูไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า